สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม kyoyakung นะครับตอนนี้ผมจะมาเล่น Minecraft
เฮ้ยเดี๋ยวดูตรงหน้าอกดิเฮ้ยมันนูน
ว้าวมีนมด้วยนะครับ
<laughs>
มีนมด้วยนะ
แล้วไงต่อครับถึงไหนแล้วนะ
วันนี้จะมาเล่น Lucky Block กูไม่เคยจำ Lucky Block ได้เลย
นึกออกยังว่าเปิด Lucky Block อะไร
Lucky Block Life
แปลว่าอะไร
ชีวิต
อุ้ยเก่งอีกแล้วว่า
เฮ้ย
ช่วงนี้เก่งจังเลยเก่งจังเลยอ่ะ FC เลยอ่ะบอกด้วยว่าทำไมถึงเราเปิด Lucky Block Live
ทำไมอ๋อทำไมอ๋อไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เพราะว่านี่ปีใหม่ปี 2020 ไงเราก็อยากเปิด Lucky Block Live เพื่อชีวิตใหม่ไง
ว้า
อุ้ย
ว
เปิด Lucky Block Live นี่ก็แบบมีเหตุผลที่เอา Lucky Block Live มาเปิดโอเควันนี้เรามาสู้กับอะไรบอยเนี่ยอันนี้อ่านว่าอะไรอ่านสิ
ป๊อปคอร์น
อุ้ยอ่านเก่งอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้
ยังย้อนไม่เลยอ่ะ
ยใช่แล้ววันนี้เราสู้กับป๊อปคอร์นดูดิมีมงกุฎแล้วก็ถือดาบเรืองแสงด้วยดูดิตีทีนี่บอกเลยว่าปลิวไปดาวอังคารโอเคมาตามพิธีของเรานะครับเราจะเปิดกล่องโชคร้ายก่อนซึ่งเราจะเปิดกันในน้ำเหมือนเดิม
อ้าววางแล้ว
เอา มามึงเปิด
เราจะเปิดน้ำแล้ว
ในน้ำเอากล่องบนกูไปเปิดในน้ำไป
ได้ อันนั้นก็เอากอดโชคดีให้แล้วนะ
จริงอีกกูวางกล่องโชคร้ายหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม เอ้ยกล่องโชคร้ายจริงหรือกล่องโชคดีเอาดีๆ
กูได้นะ
มึงวางกล่องโชคดีหรือกล่องโชคร้ายกู
โชคร้าย
อ๋อ โอเคไปเราเปิดตามปกติรู้แล้วเห็ดโชว์ทำไมมีแค่เห็ดโชว์ทำไมมาเอาวางกล่องโชคร้ายอีกรอบนึงอันนี้กล่องโชคร้ายป่ะ
กูได้เนี่ย ฮะ ต้องไลฟ์อะไร
มาแลกกันหนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
อุ้ย อุ้ย
อ๋อเมื่อกี้กล่องโชคดี
ของกูเหรอ
ที่กูให้มึงกล่องโชคดีอันนี้กล่องโชคร้าย
เอาเหรอ
เอามา
เอามาเลยเราแลกกันแล้วเราแลกกันแล้วอย่ามายุ่งเปิดแล้ว
เอามา เอามา ของหนู
โอ้ยอย่ายุ่งยุ่งเหรอยุ่งเหรอฮะยุ่งเหรอ กล่องโชคดี ได้ขวาน Extra X
เคลียร์เอฟเฟกต์กันหน่อย
โดนเอฟเฟกอะไร
ดูเอฟเฟกต์ทุกอย่างสลับหมดเลยกด spacebar กลายเป็นช็อกโกแลตชิพ
โอเคเกียร์แล้ว
เคลียร์ได้ดีมากเลยไอ้สัตว์
อุ้ยได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อย่าไม่รู้
โล่อะไรฮะไปโล่ไกลๆโล่ไหวเหลือเกินอุ้ยกางเกง iPhone เหมือนกันว่ะกางเกง
โอเค
iPhone X ด้วยทำไมไม่มี iPhone 11 เพราะว่า Lucky Block ไม่อัปเดต <laughs> บอยขุดไอ้ตรงที่มันฟ้าผ่าได้ชุดเกราะเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่เรายังไม่ใส่แล้วกันเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเกม crash โอ้ยไอ้บอส เออตายแล้วได้กางเกง iPhone เดี๋ยวขอเก็บของก่อนเราไม่เอาของพวกนี้นะเราจะเอาของไรนะครับเพราะว่าของพวกนี้อาจจะไม่ดีใช่ไรดีสุดมากล่องธรรมดาแล้วนะครับ
ไม่มี damage ไลท์ดีสุด เรื่องทำไมถึงไลท์
ทำไม
เพราะคนดูจะได้กดไลค์เยอะไงล่ะ
โอ้ยสุดยอดอะบอยเอาปืนไปเปิดได้เหมือนกันอุ้ยอ๋อบอยถ้าบอยใส่ครบเซตมันจะ
โน
warp นะชุดก่อนไลท์อ่ะอุ้ยเซต iPhone อันนี้กล่องพอแล้วเปิดเยอะเกินไหนขอลองกิน Lucky Block เอ้ย Lucky Block
นี่มัน item แบบบอสนี่หว่า
โอ้โห Apple iPhone ยังโหดอ่ะ อุ้ย อุ้ยแอปเปิลไลท์ให้ลูกเดียวเองอะไม่เป็นไรฮะเราแค่ได้แอปเปิลไอโฟนแล้วก็โอเค OP ละ
ยา
ฮะอุ้ยดาบอุ้ย damage อย่างแรงอะถือนานนี่บอกเลยว่ามีเกม crash เอ้า นัดเดียวตายเลยเหรอไม่บอยกาดกันเลยอะโอ้ยผิดหวังมาบอยบอยนัดเดียวตายแล้วบอยก่อแตกอะบอย
แล้วกูไม่ได้ใส่ชุดเกราะ ไอชุดกูมันกาก
อ่ะเปิดให้ ไม่ drop อะไรเลย โชคร้ายไอ้ อะไรวะ
ระเบิด
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
ทำไมเก็บไม่ปลากับบอสอ่ะเนี่ยบอสก็ตายเนี่ย
กูเลย เออบอก เออว่ะ
มันมีอันเดียวหรือเปล่า
ใกล้ไปเดี๋ยว
เอา
ติดเอฟเฟกต์แล้วที
มาได้อะไรโอ้ยโดนไฟก็จะตายเออได้ปืนเหมือนกันว่ะ ปืนไหนแรงกว่าเนี่ยน่าจะนี้แรงกว่ามั้ง
น่าจะอันนี้ด้วยนะ
บอยมันมีสองสีนะบอยมันจะมีสีขาวกับสีม่วงปืนอะ minigun อะ
กูได้สองกูได้สีเดียวกันเลย
กูได้สองสีโอ้ย เอฟเฟกต์ spin
เดี๋ยวกูช่วยทำให้แป๊บเดียว หายัง
<laughs> กูจะไปมันหายตั้งนานแล้วใช่ไหม
อ่ะเหรอ
เออนี่ไงรองเท้า บินได้เหมือนกันบินได้แล้วเนี่ยรองเท้าบินได้ ไม่เอาแล้วอันนี้มีแข็งแกร่งด้วยโอ้ยมาต่อไปอันนี้อีกละเอาไว้ก่อน ของพีอุ้ยบอยได้ไอ้นั่นเรียกว่าที่บอยปลาแล้วมันตายอ่ะบอยรู้ไหมว่าได้นี่เหมือนกันเนี่ยได้นี่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมนี่ที่บอยปลาตอนแรกนี่เราจะเก็บไว้ปลาเอาไปสู้กับบอยไงเออถ้าบอยโดนไปก็ตายก็จะชื่อใครขึ้นตายก่อนคนนั้นก็แพ้นะ <laughs> โอ้ย
ชื่อร้อยกูสลับแอคเคาท์มาเดี๋ยวกูใช้ตัวเอไหมเดี๋ยวมึงใช้ตัวนี้เอาไหม
โอ้โห
อ่ะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะอุ้ย stick เหรอ กระเด็นกลับ 1,000 โอ้ย
อุ้ยได้บ้านใหม่ด้วย
อุ้ยหมู่บ้านนี่ไงความฝันบอยที่อยากได้หมู่บ้านใช่ไหม
ว้าว ใช่อยากได้เมื่อวานตั้งนานแล้ว
บอยอยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งก่อนอยู่ข้างนอกจะทำอะไร
เปล่าแค่จะมาสำรวจ
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน แล้วก็โดดไม่มันติดบล็อกข้างหลังอะ โอ้โหไม่ไกลอะจบแล้ว อุ้ยโอ้โหเชิญค่าเลยจ้า เราปิดก่อนนะฮะเดี๋ยวเกมมัน crash โอเค
เอ้าโหยังไม่ได้ยินสักตัวเลยยังไม่โดนทั้งนั้นเลย
กลัวเกม crash อ้าย
อ้าย
บินไม่ได้ <laughs> อ่ะสมใจมึงเนี่ยมึงอยากยิงใช่ไหมมึงยิงไปเลย
กูไป มันมึนหัว
<laughs>
เนี่ยคันนี้กูไม่ได้ขยับบอลนะ
ไอ้ดาบที่ monster มันถือเมื่อกี้มันจะดูดเราเข้าไป ต้องระวัง
แต่ ตอนนี้กูติดสถานะงงสปินนะ
หน่วงสปิน
สปินนา
ทำไมหมูไม่ตายเนี่ย นี่ไงดอกชุดก่อจริงด้วย ชุดก่อกากกันนะอะไร
เอ้า โดนด้วยโดนด้วย
โอ้โหมึงยิงมึงตั้งใจยิงอ่ะ
บ้าสปิน
โอ้โหอีกแล้วโอ้ยมันตีรอบเดียวกูตายเลยเนี่ยเอ้า ทำไมอยู่มันก็หายอ่ะบอยฆ่ามันเหรอวะงงเลยเนี่ย
มึงเคสว่ากูเก่งขนาดนั้นเลยไง
ใช่ อ่ะปืนอ่ะปืนสีใหม่เอาไป <laughs> อีกแล้วโอ้ยอยู่แล้ว โหดกับบอสก็อีกตัวที่หาได้เลย โหดกับบอสอีก
ว่า
โอ้
อ๋อดวงกูกับมึงนี่อัปรีสุด อยู่ในใจเลย
บอยดูนี่ดูนี่บอยดูนี่ ดู ทำไมมันถือไอ้ปวดเอง
กระจอกมึงดูกู
เอาไปข้ามของได้นะถืออะไรถือปืนเหรอ
ไอโฟนสู้กับเปิดกูละ
เรียบร้อย
ไอ้นี่
ปึ๊บวางเปล่า ปึ๊บฟักทองโอ๊ย ของสลับเฉยเลยเนี่ย อะ โอเคเราได้สุ่มอีกแล้วโอ้โหได้สุ่มรัวๆเลยฟ้าผ่ารัวๆเลยทีเดียว
เอาวะ
ถ้ามันฟ้าผ่าซ้อนกันนี่ผมบอกเลยว่าของหาย เนี่ยหายไปแล้วเนี่ย <laughs> ได้ปืนอีกแล้วปืนสีเดิมโอ๊ย
โอ้ my god
มันไม่ตายอ่ะนี่เอาปืนยิงกันนะเนี่ย บอสอึดมากเลยใช้ดาบแหลมก็ยังไม่ตายเลยเด้อ
ของแท้ โอ้ my god
<laughs> มันอึดมากเลยเว้ยเราปิดไปแล้วกัน ปึ๊บอุ๊ยอะไรเนี่ยเครื่องยิง
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
อุ๊ยหมาโอ๊ย
อุ้ยทีว้าว
อะไรอ่ะ อะไรตกมาจากท้องฟ้าอ๋อกูรู้แล้ว
เกลือไง
<laughs> กูรู้แล้วอะไรตกมาจากท้องฟ้า ตอนที่มึงยิงปืนก็ไปบนฟ้าแล้วมันก็ร่วงลงมาไอ้ชิบหาย
มันลงมาด้วยเหรอวะตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ลงมา
<laughs> มันร่วงมันร่วง
ไม่ลงมาแล้วหายไปหมดเหรอ
อุ้ย ก็มันยิงหมดแล้วไงมันร่วงหมดแล้ว
แล้วมันก็โดน
อ่ะบอยเอาไป
นะ
มีธนูละ
กูมีเต็มเลยไฟ
กูก็ว่าเลยร่วงมาจากท้องฟ้าว่าปืนที่บอยมันยิงตอนแรกนะครับ
<laughs> ก็ต้องยิงก็มันไม่รู้
โอ้ รอบเดียวตายเลยว่ะอุ้ยหมวกดีด้วยขูดอย่างเร็วโอ๊ยเอาหมวกกูแตกเลยเอาเนี่ยคือมันหายไปแล้วเนี่ยงงอยู่มันก็ตายเอง
What the fuck อ๋อ
ปึ๊บได้นี่อีกแล้วอุ้ยชุดเกาะขอยบอยมันไม่เอาเราคโดแม่งเลย
ดูไปเลยกูว่าแม่งไร้สาระ
<laughs> ชุดเกาะกูเยอะ
มันทำอะไรไม่ได้นะ
นี่ใส่แม่งเลย ชุดเกาะมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เยอะดีและชอบนะครับมันจะได้ไม่แหลกบางอันนี่ใส่จนเกม crash อะ
ให้โห เหลือ คุณพิตทีคุณครับคุณเหลือกี่อันกับครับ
เหลือเท่ากับคุณน่ะ
ผมเหลือ100 กล่องเลยนะ
โอ๊ยยิงกูจังเลยเนี่ย
มึงมาตีกูอ่ะกูป้องกัน
<laughs> ยังไม่โดนเลย
ตัวเอง
<laughs> ได้ขุดมาโอเคที่ขุดอะไรเนี่ยมี15 20มาใกล้หมดแล้วเหลือ35กล่องอุ้ย ขามัน
เหลือเท่าไหร่นะ
35กล่องตอนนี้33แล้ว บอย เอออ๋อคือมันตายหมดทั้งโลกเลยนี่หว่า เออใช่อันนี้คือถ้ามันปลาไม่ว่าจะอยู่ไหนคือเราตายห่างหมดเลย <laughs> เข้าใจละ
เสมอแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูนะชื่อนำมึงแล้ววะ
เอา เสมอยังก็ดี
เอ้ยชื่อกูนำมึงแล้วอ่ะ
creeper นำแล้วทำไม ปึ๊บ
โอ
ได้แต่บอสอะไรเนี่ย
้
บอสพวกนี้มันโหดมากอ้าวตาย Mrteekung โดนฆ่าโดย kyoyakung ทำไมทำแบบเนี้ย โอ้
กระสุน
ยกูเปิดได้มา3 รอบแล้วนะบอยบอสเนี่ย
เอา
โชคดีอย่าได้อีกแล้ว
ได้สโน
<laughs> กูได้ติดต่อหลายครั้งไปแล้วนะ
ระเบิดไม่มีเลยอยากได้ระเบิดอย่างไรตุ้มตุ้มอ่ะ
โอ้ยนี่ไงระเบิดโอ้ย
ไม่มีตุ้มตุ้มเลยอยากตุ้มตุ้ม
โอ้ย ตาบอดรวยเนี่ย
อยากได้ตุ้มตุ้ม
ได้อันนี้อีกแล้วนะครับแก๊สเก็บไว้เอาไว้ กดผิดอันนี้กดผิดกดผิดจะกดเปิดลักกี้บล็อกโอ้ย ทำไม
แกมันฆาตกร
ได้แต่โชคร้ายวะเนี่ย
มึงมันโชคร้าย
ได้แก๊สอีกแล้วบอกเลยเก็บไว้ปลารัว บอกเลยศึกนี้เราจะไม่เสมอก็ชนะชื่อใครขึ้นก่อนก็ชนะแล้วกันเนาะเสี่ยงดวงเอา
มึงต้อง มึงอย่าแชร์อะไรอย่างงี้เดี๋ยวกูแชร์ตัวเอแม่สัตว์เดี๋ยวกูปิดชื่อตัวเอแม่
เสี่ยงโชคเอาเนาะถือว่าเสี่ยงโชคอุ้ยแอปเปิ้ล
โคตรเชี่ยอะไรเขาเรียกเสียงโชคเรียกขี้โกง
ไม่ก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนี่ใช่ไหมทุกคนทุกคนบอกว่าใช่ใช่ใช่
ทุกคนก็จะ ที help me
ใกล้หมดแล้วบอย8 กล่องสุดท้าย
kill me please kill me
เคลียร์เฟกเอาแล้วกัน
เดี๋ยวเด้อแม่งปกติคิวกู
อุ้ยอันนี้อีกแล้ว เราแบ่งปันดีไม่ได้ไม่แบ่งปันศัตรูดีกว่า อันนี้ damage เบาลงทิ้งไป
ยังไง เฮ้ยได้เรือว่ะมีคนได้เรือมีคนได้เรือเหรอ
ใช่
ได้เรือโชคดีอ่ะ
ใกล้หมดแล้วได้นี่อีกแล้ว damage เท่าไหร่700ทิ้งไปเรามีตั้ง1,600
มีฟรีตี้
เรียบร้อยได้ spinner ปิดท้ายมาอ้าว spinner กูฟ้าผ่าหาย ก่อนปิดท้ายเราขอเปิดอันนี้ด้วยกันเปิดได้ spinner โอเคไม่มี spinner โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนที่เราจัดของเสร็จแล้วไปสู้กับบอสป๊อปคอร์นกันเลยดีกว่า
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เปิดแล้วคิดว่าจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เหลือแค่ปะทะมันนะฮะนะฮะนะ
แต่บอกเลยว่าบอสนี่โหดจริงๆนะไม่ใช่ไก่กาเลยนะบอยบอยจะต้องใส่ชุดเกราะให้มันครบเซตจริงๆอ่ะจัดไปเลยบอย
แต่ชุดนี้ได้ข่าวใส่แล้วมันจะวาร์ปมันเป็นนะ
ใช่แต่เราต้องเดินนะถ้าเราไม่เดินนี่คือมันจะ warp นั่นแหละมาแต่ก่อนที่เราจะไปสู้กันเราต้องทำอะไรก่อนพูดรัวๆสักหนึ่งประโยคให้ฟังเหมือนที่กูพูด
ใช่โห เรา กิน โอเคน้องใครที่ชอบดูแล้วก็ใครที่ไม่ใช่พี่บอลด้วยผมช่องนี้ผมอยู่ในคลิปชั่นนะผมอยากเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนเนี่ยนะครับผม
มันพูดได้จริงป่ะโอเคถ้าผมแล้วก็ไปสู้กันเลยไปเลยไปเลยลงไปลงไป สกิดบอสก่อนโอ๊ยจะตายจะตายไอ้บอยกูจะตายโอ้ยขอกินแอปเปิ้ลก่อน
อุ้ย เดี๋ยวขอหาดาบดีๆก่อน
โอเค
เรื่องเท่าไหร่
โอ้โหก็ดูดิตีไม่เข้าโอ้โหแต่ดาบบอยตีเข้า เป็นไงบอยมันตีเข้าไหม
ไม่เข้าเพราะกูแดกแอปเปิลอันนี้
เออเรากินแอปเปิ้ลเหมือนกันเรากินแอปเปิ้ลแล้วมันจะตีไม่เข้านะครับ
อยู่ไหนวะเลือดแม่งบัง
จะตายแล้วตายแล้ว
เลือดมันบังอ่ะ
แค่เรากินแอปเปิ้ลก็คือแบบคือเราชนะบอสเลยนะมาต่อไปเราสู้กันเอง
มา
เอ้ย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 
ฆ่ากูไม่ได้หรอกมึงอะ
เอ้ย
เอ้า
อ้าว โอเคนะครับกลับมากันต่อนะครับผมอยู่เมื่อกี้เกมว่าแคสไปโอเคเราปิดศึกกันดีกว่าป๊าบ
อะไรมา
บ้า kyoyakunch ขึ้นตกนอกโลกบอยตายก่อนเย้งั้นหมายความว่าเราชนะคลิปนี้อีกแล้ว
อากาศเนี่ย
คลิปนี้ยอมเสมอกันได้เพราะว่าแบบมัน
มึงก็ต้องเสมอสิมึงโกงอ่ะ
โกงอะไรก็เราเปิดได้อ่ะอีกรอบมึงสินี่ชื่อบอยขึ้นอีกแล้วอ่ะเออชื่อเราขึ้นที่หลัง
ไหนลองกูลองปลามั่งอะถ้ากูปลามั่ง
อ่ะ
เห็นปะ
เคียวยักษ์คุงตกโลก
มึงก็ขึ้นกู มันก็ขึ้นกูพวกตัวอักษรนำมึงไอ้ไฟ
มันไม่เกี่ยวก็ได้ว่าโอเคก็
เกี่ยว
เสมอกันได้เลยนะครับโอเคอ่านปิดคลิปให้หน่อย
โอเคใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ทีบอยช่องผมยินดีที่ท่านอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผมมาดู stream ผมด้วยบ๊ายบายครับ